ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมครับเป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามเลยนะยาวอยู่ที่เกือบ20 นิ้วนะครับหรือนิดนึงจะ20 นิ้วนะครับผมนี่นะครับมีความใหญ่ความยาวนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นแกะทั้งฝักแกะทั้งด้ามนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็หายากแล้วนะครับผมไม่ค่อยเจอนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามทักทายมาได้ครับพูดคุยกันได้นะครับ ที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่นะครับ มาชมกันนะครับนี่ครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับความยาว 20 นิ้วนะครับเกือบ 20 นิ้วเลยนิดเดียวเองนะครับ นี่นะครับ ดูดังด้ามนะครับ ด้ามด้านนี้ก็แกะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ ด้านนี้ก็แกะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ นี่ ตรงปลายด้ามก็แกะ เป็นยันนะโมพุทธยะนะครับยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมนี่ครับกันรัดด้าม เป็นเหล็กดำนะครับผม นะครับ รัดด้วยเหล็กดำนะครับ ฝักแกะเป็นรูปช้างนะครับช่องแรกนะครับผม นี่นะครับถัดมานะครับก็เป็นยันนะครับยันซ่อนหัวนะครับ นี่ครับ ปลายฝักนะครับ แกะ เป็น เครื่องรางสุดยอดเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับสิงห์สามขวัญนะครับผม นี่นะครับ ปลายฝักก็ รัดด้วย แผ่นเหล็กดำนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ สวยงามนะครับผม เรามาชมด้านนี้นะครับด้านนี้ช่องแรกก็ แกะเป็นรูปช้างเช่นกันนะครับ นี่นะครับยัน พระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธยะ อันนี้เป็นยันมะอาอุนะครับผม ปลายฝักก็เป็นสิงห์สามขวัญเช่นกันนะครับ นี่นะครับแกะสวยงามมากนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็หา ได้ยากแล้วนะครับ นี่ครับดูรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมของแหมรัดฝักนะครับ มีมือปานีตมากนะครับผมนี่นะครับดูสภาพไม้เก่านะครับ เก่าธรรมชาติเก่าจากกาลเวลานะครับ อายุมา90 ถึง 100 ปีแล้วนะครับผม เป็นมีดชั้นครูก็ว่าได้นะครับนี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับผม ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักทายมาได้นะครับ ครับดูความแห้งของไม้นะครับ ความเก่าของเขานะครับ เก่าธรรมชาติ เก่าเดิมๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับผม มาชมใบมีดกันนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่12 นิ้วนะครับ12 นิ้ว กว่าๆเลยนะครับนิดๆเลยนะครับ นี่นะครับแต่ไม่ถึงครึ่งนิ้วนะครับ12 นิ้วนิดๆนะครับผม นี่นะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับตรงโคนหนึ่งเป็นยันนะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับซึ่งหายากมากแล้วนะครับผม นี่นะครับ มีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับดูนะครับรอยตอก หน้านะครับสวยงามนะครับผม นะครับ เป็นหน้า ฝีมือของช่างฉิมนะครับ ปิดตานะครับ นี่นะครับคราบไคลนะครับธรรมชาตินะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับผม คลั่งก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คอนนะครับสันมีดหนานะครับผม นี่นะครับ ชมด้านนี้นะครับ เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่นะครับอักขระพระคาถาตอกลึกนะครับรอยตอก ลึกนะครับผม นี่นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับ วันนี้จะรีวิวเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สนใจก็ทักทายมาครับ ที่ 0610591663 นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ